สังเกตเห็นร้านขายนาฬิกามือสองที่ตลาดปัฐวิกรณ์นะครับท่านผู้ชม เหมือนคนเข้ามาซื้อกันเยอะมากเลยนะ คือต้องบอกว่ามันเป็นมือสองแต่เป็นมือสองที่เป็นงานแท้นะครับ เป็นประเภทนาฬิกานะเขามาจับราคากันหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะ ผมไปสังเกตดูหลายร้านนะ สองร้านเนี่ยร้านหนึ่งตรงนี้นะเดี๋ยวเราเข้าไปซุ่มกันนะ แล้วก็อีกร้านหนึ่งอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ที่นี่ก็เป็น โครงการที่หนึ่งของตลาด ปัฐวิกรณ์นวมินทร์72นะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ประมาณ3 โมง บ่าย3 โมงนะตลาดนี้เปิดทุกวันนะครับ แต่ว่าของก็น่าจะมีเยอะประมาณวันเสาร์อาทิตย์นะ ก็แนะนำให้มาประมาณนั้นนี่ เป็นนาฬิกาประมาณนี้เลยที่ผมเห็นนะสังเกตเห็นนะครับ เซลล์เนี่ย เป็นงานแท้แล้วก็ สวยด้วยเนี่ย สวยมากเลยนะครับ มันน่าจะเป็นแบบแบรนด์แท้แล้วเขา ก็ซื้อกันเยอะนะ เดี๋ยวผมอาจจะไปถ่ายเขาเยอะเกินไป เราเดินฉาบฉวยแล้วกันนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าเดิน ประเภทเดินจี้กล้องเกินไปก็เหมือนเขา จับจ้องนะครับ เนี่ย
มันจะผูกพันกันไหมเขาบอกว่าที่แล้วเราไอ้นี่
อย่างงานพวกเนี้ย ที่เป็นพวก สร้อยพวกจี้อย่างเงี้ยนะ10 บาทนะ
เด้งไลน์มา
เนี่ย บางที <coughs> เขาก็มาจับดูนะ อาจจะเจอของที่มันของจริงก็มีนะ เห็นคนที่เขาชอบมารื้อของประเภทนี้เขาบอกว่า <coughs> บางทีก็เจอของแท้นะครับ <coughs> ขออภัยด้วย ที่นี่ก็เป็น แหล่งรวมของเสื้อผ้ามือสองนะครับ ที่ผมเดินอยู่นี่อาจจะไม่ใช่ตรงที่ขายเสื้อผ้าโดยตรงนะครับมีอีกส่วนหนึ่งนะครับท่านผู้ชม สำหรับ FC ใหม่ๆนะเดี๋ยวเดินไปดูนาฬิกานิดนึงนะ ผมกลัวเขาว่าเหมือนกันนะบางทีก็ ถ่ายย้ำเกินไป โอ้ขอดู เนี่ยนะครับ นาฬิกาแบบ สวยๆนะแบรนด์ดี บางทีเราก็อาจจะเจอยี่ห้อดีๆที่มันอยู่ในนี้นะ เนี่ย
กินไอติมอะไร
นาฬิกาผมก็ไม่ค่อยมีความรู้นะแต่ว่าเห็นเขาซื้อกันเยอะนะครับ ของแท้ของไม่แท้มันเป็นยังไง มันมี ยูทูบเบอร์ช่องหนึ่งนะเขาทำคลิปเกี่ยวกับนาฬิกานะ คือเขามาซื้อนาฬิกาที่เนี่ยแหละแล้วเขาไปรีวิว นะครับก็เป็นมือสองแบรนด์แท้ เนี่ย เขาก็จะมาจับ อืม อืม ผมคิดว่านะมันน่าจะเกี่ยวกับ เขาเรียกอะไร ถ้ามันเป็นของแท้มันก็มีราคานะ เขาก็จะมาจับราคากันหรือเปล่านะครับ อันนี้ขอ คอมเมนต์สำหรับคนผู้รู้ด้วยนะครับ ใครรู้ก็ บอกด้วยนะครับ ว่าเป็นยังไงเนี่ยหลายร้านเลยที่เนี่ยเยอะเลย ที่เป็นนาฬิกาเนี่ย ขอโทษครับ ก็จะเป็นพวก
บริการหลังการขายด้วยแต่ว่าอันนี้คือ test มาแล้ว test แต่ว่าผมว่า10 ปี20 ปี50 ปีเนี่ยสบาย
บางชิ้นมันก็จะเป็นของจริงอ่ะของแท้ เดี๋ยวเราพาผมจะพาเดินดูไอ้ตรงกลุ่มที่เขาซื้อนาฬิกากันนะ ไหนวะ เนี่ยที่นี่ก็จะเป็นป้าปลายประมาณนี้นะ ส่วนมากก็จะเป็นพวกของเก่ามือสอง มันมีอยู่สองกลุ่มนะครับที่เขาซื้อกันเยอะมี นาฬิกานี่แหละเนี่ย สวยๆเนี่ย นี่ คาซิโอนะครับ เนี่ย
ดูได้ครับไม่แพงครับตัวหนึ่งไม่ถึงแสน
<laughs> โอ้โห ราคาตกตะลึงเลย เนี่ยนะครับคือของแท้แน่นอนครับ เดี๋ยวนะผมขอดูตัวนี้
เหรียญ200-300เองครับ แท้ครับ
แท้
อะไรหยิบคาเทียเหรอ หรือดีอ
ใช่แล้วครับ นะครับก็เห็นเขา ต้องถามหลายๆเจ้านะเดี๋ยวเผื่อผม มีโอกาสถามนะบางทีก็ไม่กล้าถามเขานะท่านผู้ชม คือเราก็ต้องตาดีได้ตาลายเสียนะบางร้านเขา เป็นของแท้จริงๆก็ขายดีนะครับคนลุมเยอะเลย นะเนี่ย ตอนนี้อาจจะพาดูพวกนาฬิกานะครับแล้วก็จะเป็นพวก เครื่องที่เป็นเครื่องทองคำอ่ะ เป็นเครื่องทองบางทีมันก็เจอของจริงนะเห็นมีคนพูดนะ ว่าเอาแม่เหล็กมาดูด นะเอาแม่เหล็กมาดูดมาดู <laughs> จับบางที10 บาท20 บาทก็เป็นของจริงก็มีมันใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ครับใคร มีความรู้ก็ แนะนำด้วยนะครับ เดี๋ยวนะครับผมจะพยายามเดินดูร้านที่เขา จำหน่ายของประเภทนาฬิกา แต่ส่วนมากก็จะเป็นรองเท้าอ่ะเยอะเลย รองเท้าเดี๋ยวนี้มันก็มีปลอมไม่ปลอมนะ แต่ว่าแบรนด์แท้จริงๆเลยมันก็ไม่คงไม่ใช่นะ แต่เขาก็ขายแพงอยู่นะครับท่านผู้ชมไม่ได้ขายถูกๆนะ ขายแพงเหมือนกันนะครับ เนี่ยรองเท้า200 300เหมือนกันนะ ที่นี่ก็เป็นแหล่งรวมของมือสองนะครับมือสอง แบรนด์ดังแบรนด์ดี นี่นาฬิกาเห็นไหม เนี่ย300 300 500 <laughs> ไหนๆขอดูหน่อยครับอันนี้ของอะไรครับ
500
ของแบรนด์อะไร โอ้โห เนี่ยตัวนี้500เองท่านผู้ชม สวยนะเนี่ย
นี่กับขนม
เดี๋ยวจะขอดูนิดนึง เนี่ยครับ โอ้ สวยหน้าชัดมากเลยนะ พวกนี้เขาเล่นยี่ห้อเหรอครับหรือว่าไง อ๋อครับ อ๋อ คือเห็นเขาเลือกกันเยอะไงผมไม่ค่อยเข้าใจ ขออนุญาตนิดนึงนะครับขออนุญาตถ่ายนิดนึงนะครับขอโทษที คือพวกนี้เห็นเขาเล่นนาฬิกากันเยอะอะคือ มันเป็นเหมือนพระเครื่องหรือเปล่าหรือยังไง
คล้ายๆกันนะคล้ายๆคล้ายพระเครื่อง
อ๋อ อืมอืมเนาะ
แต่มันเก่ามันเก่า
มันเก่าแล้วมันมีราคาใช่ไหมครับ
มันเก่าเป็นเขาเรียกมันเป็นวินเทจจะเหมือนกับพระเก่าอ่ะวินเทจมันพระเก่า
อ๋อ คือเคยเห็นช่องหนึ่งอ่ะเขามาทำคลิปเกี่ยวกับเหมือนเขาซื้อนาฬิกา
อ่า
แท้แล้วเขาเอาไปรีวิวอะเห็นคนดูเยอะมาก
อันนั้นเขาเป็นเนี่ยเขาเป็น
เออเขาดูเป็นว่ายี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้แล้วเขามาจับแบบเหมือนเอาไป
ลงยูทูบใช่เขาดูเป็น อ่า
เออเขาเรียกอะไรอะไปรีวิวอ่ะ
ไปซ่อมไปรีวิวใหม่ครับ
ใช่
เขาทำจาก
อืม ผมก็เลยสงสัยว่าเออเขาเห็น
เป็น เราต้องมาหาดู
อ๋อเห็นเขาเลือกกันเยอะ
เลือกเราต้องเลือกเป็นเราต้องดูเป็นมันต้องใช่มันก็ดูพระ
อ๋อต้องดูเป็นด้วยนะ อ๋อครับ
ถ้าดูไม่เป็นก็โดนพระเก๊ไปไง
อันนี้เป็นความรู้ใหม่นะ
ใช่ครับเป็นอย่างนั้น
ผมไม่ค่อยรู้
ถ้าดูไม่เป็นก็โดนพระเก๊ไป
อ๋อ อ๋ออันนี้
โดนบ่อยๆก็ไม่ไหวอ่ะ
อ๋อก็มันก็น่าจะเหมือนกับรองเท้าที่ว่าเป็นแบรนด์แบรนด์แท้แท้แท้บางทีมันก็ไม่แท้ก็มีเนาะ
ใช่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 ประมาณนั้น
ประมาณนั้นนะ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ครับ ครับผม
โอ้ขอบคุณมากครับวันนี้ได้ความรู้นะครับนาฬิกามันก็
เดินบ่อยๆเดินบ่อยๆ เสียตังค์เยอะๆหน่อยมันจะรู้มันนั้นไม่รู้แน่
<laughs> ต้องเสียตังค์เยอะๆหน่อย
ตังค์ไม่เสียตังค์ ไม่เสียตังค์ไม่รู้เลย
<laughs> เออต้องเสียตังค์
เจ็บแล้วมันต้องจำ
เออ <laughs>
อันนี้เสียดายนะ
มัน
เดี๋ยวถ้าไม่เจ็บนี่มันไม่รู้เลยต้องเจ็บ
เออเหมือนพ่อเซียนพระนะต้อง
เอางี้เหมือนคนอกหัก
<laughs>
รักเขามากๆอะอกหักเรารักเขาข้างเดียวไง
โอ้ โอ้โห
รักไปรักมาเขาไม่รักเราเรารักเขาคนเดียวเนี่ยมันเป็นอย่างนี้อ่ะ
เออเป็นอย่างนั้น <laughs> ขอบคุณครับ
อกหัก
ต่อ ครับผมขอบคุณนะครับอันนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับท่านผู้ชมอยู่ในตลาด ปัฐวิกรณ์นะครับ คือด้วยความสงสัยว่านาฬิกาเขาเล่นกันยังไงนะเนี่ย ของแท้ไม่แท้ ของจริงไม่จริงแล้วก็ต้องดูเองนะแม้กระทั่งกรอบแว่นตานะท่านผู้ชม กรอบแว่นตามันก็มีกรอบแท้ กรอบไม่แท้นะครับ คือ บางอย่างมันต้องเสียเงินก่อนนะ ถึงจะได้ความรู้ว่า อันไหนจริงไม่จริงเนี่ยอย่างเงี้ย เขาขายกรอบมาเนี่ย ครับ อันนี้คือ สินค้ามือสองนะครับท่านผู้ชมก็ ต้องมีความรู้นิดนึงนะครับวันนี้ต้องขอบคุณพ่อค้าเลย เขาแนะนำดีมากนะ มันก็ทำให้เรารู้นะครับว่า มือสองบางทีมันก็ไม่ได้ มันก็ใช่ว่ามันจะแท้ซะทุกอย่างนะครับท่านผู้ชม นะ ก็เหมือนพ่อค้าบอกเมื่อกี้นะครับ ตาดีได้ตาร้ายเสียนะ ครับเนี่ยอย่างรองเท้าพวกเนี้ยครับ บางคนก็คิดว่าแบรนด์แท้แต่แบรนด์แท้ก็จริงครับแต่ว่า ทำเลียนแบบก็เยอะนะครับนะ ครับก็ให้เลือกดีๆนะครับ เนี่ยพวกเนี้ย
พี่เคไม่มาเลยเหรอ
งานสร้อย วันนี้อาจจะเดินช้าๆหน่อยนะเพราะว่าผมจะพยายามพาดู ร้านที่เขาขายนาฬิกาขายสร้อย รองเท้านี่ก็เยอะเลยนะครับท่านผู้ชม รองเท้าแบรนด์ดีแบรนด์ดังอย่างเงี้ยอย่างพวกไนกี้พวก ฟลาอะไรพวกเนี้ย นะเนี่ย
ไม่ได้การแบบนี้ผมเข้าใจ ไม่ได้รู้แล้วมันจะเป็นทรงมันจะเป็น
นาฬิกาก็เหมือนกันเนี่ยอย่างช่างเขาบอกเมื่อกี้นะครับท่านผู้ชมมันก็เหมือนพระเครื่องที่เราเล่นกันนะ คือบางทีก็มีพระจริงพระปลอมพระเทียมนะครับ เราต้องดูให้เป็น
50 บาท
<coughs> ผมเดินถึงตรงไหนแล้วเมื่อกี้ กลุ่มตรงนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่ขายพวกสร้อยมากกว่านะครับ เราเดินไปอีกส่วนหนึ่ง
รำคาญ
เนี่ยสร้อยอย่างเงี้ย บางคนบอกว่าเอาแม่เหล็กมาดูดมาจับดู เขาก็จะมาเลือกมาลื้ออย่างเงี้ยเพื่อฟุกเจอของแท้อะไรประมาณนี้นะ อีกร้านหนึ่งนะเดี๋ยวจะให้ดู